เออหยับลงมาคล้องทั้งน้อยนี่ นั่นละนั่นละ อย่ามาให้เกือบสุดเลยมันสิบ่ได้ขวาง อย่ามาอีก ได้แผนใหม่ครับขยับสลิงลงมา ทางท้ายทางที่มันต้นน้อยๆทางที่ มันน้อยบางหันใส่ทางใหญ่ดึงทางเหงามันใหญ่ๆดึงบ่ขึ้น วันนี้สิลองเอามาใส่ทางน้อยเบิ่งมันสิเป็นจั่งใด มันยังงัดอยู่ เอาเอาขึ้นบ่ ไปไป หลุดสลิงหลุดไหลลงมาคือเก่า สลิงหลุดแล้ว ต้องคล้องสลิงใหม่ โอ้ย รถตู้ไผน้อแล่นมา อู้อยู่ทาง ตารถตู้มาหาใครอ่ะ เออเออ ของไหมครับว่าหัน เสือกหลุดสลิงหลุด น้ำก็ยังไหลแห้งคือเก่าฝายน้ำยังลงมาอีกหลาย ย่านแต่ว่ามันสิมาท่วมอีกล่ะ ก็เลยซอยกันเอาออกก่อน เอาขึ้นได้แล้วท่อนหนึ่ง ยังเหลืออีกท่อนหนึ่งถ้ารอเบิ่งสิเป็นจั่งใด เปลี่ยนวิธีเอาขึ้นใหม่ สิเป็นตาบ่รอบนี้ ย้านแต่สิไปงัดฝั่งคือเก่านี่ล่ะมันสิขึ้นบ่ได้ ก็ถ้ารอเบิ่งมาลุ้นช่วยกันเบิ่งว่าสิขึ้นบ่รอบนี้ โอ้ยน่าสิเอาสลิงลงทางล่าง เพราะว่าคันดึงจั่งซี้มันงัด มันดึงขึ้นเทิงแล้ว ปลายมันก็สิงัดลงมันสิค้ำขี้ดิน เอา ไป ขึ้นไปได้ครึ่งหนึ่ง งัด งัด ระวัง ระวัง คนอยู่ล่างระวัง บ่ขึ้นครับ เดี๋ยว ใส่อีกแผนหนึ่ง ไป ไปคอยขึ้นคอยขึ้นแน่ไอ้ปูดันซอยแน่ไอ้ปู โอ้ยพอขึ้น มันค่ามันค่า ต้องเฮ็ดทาง ขึ้นได้แล้วท่อนหนึ่งเหลือท่อนหนึ่ง ไป ไป เอาเหล็กห้องเนี่ยเอาเหล็กห้องเนี่ย ขึ้นไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วยังอยู่คือเก่า ไปบ่ได้ยังมันรถดึงบ่ได้มันมันมันตะกุย ล้อมันตะกุย มันงัด เอาหยังเอาหยัง เอาอะไร หาเหล็กสิไปงัด ยังขึ้นบ่ได้ เดี๋ยว หาวิธีก่อน สิเอาขึ้นจั่งใด ยังขึ้นบ่ได้ดึงมันดึงขึ้นไปแล้วมันก็ยังไปติดฝั่งอยู่ก็ดึงต่อบ่ได้ ยังหาวิธีเอาขึ้นอยู่ครับ สิเป็นจั่งใด นี่เอาเหล็กกลมนี่ไปเป็นหมอนนี่ ให้มันกลิ้งขึ้นนะ เอาใส่ทางรอง ให้มันกลิ้งกลิ้งกลิ้งแล่นขึ้นนั่น ยกหัวมันขึ้นแล้วเอาเหล็กกลมห้องเลย นี่เอาเหล็กกลมไปห้อง เอาเหล็กกลมไปห้องแล้วก็ให้ดึงให้มัน ยกหัวมันขึ้นแล้วก็เอาเหล็กห้อง ขึ้นเลยบาดนี้ เออ เดี๋ยวจะเอาเหล็กกลมไปห้องเป็นอันเป็นลูกกลิ้งเฮ็ดคือเป็นลูกกลิ้งอะฮะ หนักคัก น่าสิได้อยู่ดอกเอาให้เป็นลูกกลิ้งเอายกหัวมันขึ้นแล้วก็เอาเหล็กสอดเข้า
ว่านั่นล่ะ
น่าสิได้ พอแล้วพอแล้วอย่าลงไปแห้งหลาย เอาเหล็กก้มสอดให้มันเป็นลูกกิ้ง เอา พอได้ เอาเหล็กยัดเข้าไปเลย เออ รุ่นนะเขารุ่นนะเขา พอละพอละ เอา ตามแผน ไป ไป โอ้ยหล่อฟรีเลย เดี๋ยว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  บ่ขึ้นเดี๋ยวขยับลองรถไหม ไป บ่ขึ้น หลุดแล้วโอ้ย จมน้ำเลย เสือกหลุด มาแล้ว ไหลเข้ามาหาฝายแล้ว โอ้ยเนาะ บ่ประสมผลสำเร็จครับ จับไว้จับไว้ โอ้ ขับหนีเลยขับหนีเลย เอาเสือกไปมัดไว้พุ่นเอาเสือกบานเนียนลอยไปเอาเสือกไปมัดใส่กกไม้ไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวมีเยอะแยะเชือกหาเอา ดึงขึ้นบ่ได้ครับเนื่องจากว่ามันใหญ่แห้ง ตกลงกันว่า ลอยมาส้นคือเก่า
แต่ว่าแต่มันอยู่ในน้ำสิได้อยู่ แต่มันอยู่เทิงๆมันน้ำแห้งเลย
เอาเสือก มัดไว้คือผมว่าล่ะลอยข้ามไปเลย
เราต้องเชือกเส้นใหญ่อะไม่พอหรอกเนี่ยเดี๋ยวน้ำมาแรง
บ่ได้ครับ เดี๋ยวคิดว่าสิได้ใส่เอาลอยเอาเสือกไปมัดไว้เดี๋ยวสิว่าจั่งใด
น้ำมาแรง
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ จะเบิ่งวิธีต่อไป ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีอย่าให้มันขวางเด้อให้มันหลองเด้อ สวัสดีครับ